Hey. Ooh.
สวัสดีทอม
Heyo.
แอมเบอร์ และชาร์ต พวกนายใส่สกีอยู่เหรอ
Eh eh. Mm mm mm.
เล่นสกีก็น่าสนุกอยู่หรอกนะ แต่ไหนล่ะหิมะ นายจะเล่นสกีในวันที่อากาศร้อนแบบนี้ได้ยังไง
Mm-mm. Uh, hey hey.
ว้าว รังสีแช่แข็ง คราวนี้นายก็สร้างเนินสกีขึ้นมาได้แล้ว ทำให้พวกเราดูหน่อยได้ไหม
Ah, da da da. Uh, uh-huh. Hey hey hey. Uh-huh. Huh? Uh-huh.
ทำได้ดีมาก
Ho ho. Mm-hmm. Hey hey. Hey hey. Woo! Whoa! Yay! Hmm. Woo! Ho ho ho! Woo!
คราวนี้ตานายแล้วชาร์จ
Ah, ah. Oh, ha ha da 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 da.
โอ้ไม่นะ รังสีแช่แข็ง
Uh. Ah. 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 Uh. Ah. Hey, ah. Huh? Uh. Mm. Uh-huh. Mm-hmm. Uh-huh. Ah! Mm. Uh.
แอมเบอร์กลายเป็นน้ำแข็งไปแล้ว
Ah.
เราจะทำไงดี
Mm. Ha ha.
เครื่องเป่าลมร้อน
เอ๊ะเอ๊ะ
เป็นความคิดที่ดีทอม
อ่าฮะ อืม อืม อ่าฮะ อืม อืมอืมอืม <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า
ดูสิทอมรังสีแช่แข็งยังอาละวาดไปทั่วเลย
Oh. Huh?
นายต้องหยุดมันก่อนที่ทุกอย่างจะกลายเป็นน้ำแข็ง
Oi! Uh. Uh.
เย้นายทำสำเร็จนายหยุดรังสีแช่แข็งไว้ได้ ทำได้เยี่ยมมาก
Whoa!
นายทั้งสามเล่นสกีลงเนินกันอีกครั้งดีไหม
Way! Whoa!
สวัสดีทุกคน
Hey!
หาวิธีแจกขนมในงานคริสต์มาสใช่ไหมแครี่เชื่อใจทอมได้เลยว่าต้องมีอะไรสักอย่าง
Mm. Whiz-boo!
เครื่องแจกจ่ายขนมขนาดยักษ์ มาเร็วทุกคนมาลองกัน
Ho! Way! Yay!
อยากลองดูไหมวอเตอร์ ทำได้ดีมากเลยทอมเครื่องแจกขนมนี้สุดยอดไปเลย
Ho ho! Oh,
Hey-oh.
เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
Mm-mm.
ทอมทำอะไรสักอย่างสิ
Oh no.
พวกเด็กๆไม่ได้ดูกันอยู่นี่
Mm-hmm.
บอกพวกเด็กๆให้มายืนหลบตรงนี้แครี่
No, ba ba. Ah, Goodbye.
นายกำลังคิดค้นอะไรอยู่เหรอทอม
Hey.
ทอมคิดค้นปืนพกนี้ขึ้นมาอยู่เฉยๆนะเด็กๆแล้วดูนี่
Hey. Oh.
อุ๊บพลาดซะแล้ว ระวังนะเจอรี่
Ha ha. Woo! Mm. Mm.
สุดยอดไปเลยทอมเครื่องแจกขนมหมดแล้วนายหยุดยิงได้แล้วมีกิจกรรมสนุกๆที่นายอาจจะสนใจ
Mm. Oh.
อยากไปไหม
Uh-huh.
รอฟังสัญญาณเตรียมตัวไป เจอรี่เร็วสุดๆไปเลยทอมแต่นี่เป็นแค่การฝึกซ้อมขอบคุณที่ช่วยเราไว้อีกครั้งกับสิ่งประดิษฐ์ของนายนะ สวัสดีทอม
Heyo.
น่าจะเอามาเล่นในวัน April Fool Day ใช่ไหม
Yay!
สวัสดีบิลลี่
Uh, huh? Oh.
Yeah.
แดนและเอ็ดนากำลังเล่นกันในวัน April Fool Day งั้นเหรอ นายคิดว่าไงทอม นายมีวิธีสนุกๆที่จะเอาคืนพวกเขาไหม
Mm-hmm.
เราได้อะไรมาเนี่ย
Hey, hey. Uh-huh. Mm. Mm.
เครื่องขว้างขนมพาย มันต้องสนุกแน่ๆ ดูเหมือนแดนและเอ็ดนากำลังทำงานกันยุ่งจนไม่รู้ว่าการเล่น April Fool Day กำลังจะเริ่มแล้ว ตรงเป้า
Yay!
Oh. Huh?
คราวนี้ถึงตาของเอ็ดนา
Hmm. Ah.
เยี่ยมมากทอม ทั้งสนุกทั้งอร่อยเลย
Hmm.
Mm. Mm-hmm.
<laughs>
โอ้บิลลี่
Huh?
ไม่คิดว่ามันมากไปสำหรับแดนและเอ็ดนาเหรอ บิลลี่พอแล้ว มันไม่สนุกแล้วนะ แดนและเอ็ดนาวิ่ง ตามเขาไปทอม
Uh-huh.
บิลลี่แกล้งมากเกินไปจนพวกเขากลัวแล้ว เครื่องยนต์เกิดคลุ้มคลั่ง บิลลี่ นายทำอะไรลงไป เลอะไปหมดเลย
Mm-hmm. Ah! Ah!
นายทำให้เครื่องยนต์เป็นปกติได้ไหม
Mm-hmm.
ไม่ต้องกลัวนะ
Hey, hey.
ทอมจะซ่อมมันเอง
Mm-hmm. Oh. Uh-huh. Mm.
เอาเลยทอม นายทำได้
Ha ha. Way.
นายทำได้แล้ว
Yay. Yay. Mm-hmm.
คราวนี้ยังไงต่อ
Mm. Mm.
เราจะทำความสะอาดยังไง
Ah. Ha ha.
Hey, hey, hey.
เครื่องดูดฝุ่นทำความสะอาดเป็นไอเดียที่ดี มาลงมือทำความสะอาดกันเถอะ
Hmm.
ไม่เป็นไรบิลลี่เราต่างก็เคยทำผิดพลาดนายขอโทษที่เล่นพิเรนเกินไปใช่ไหม
Mm-hmm.
Hmm. Baba.
แดนและเอ็ดนายกโทษให้บิลลี่ไหม
Hmm.
Huh? Mm-hmm.
Mhm.
Mm.
Uh-huh.
Oh. Ah.
Eh.
เป็นความคิดที่ดี
Ha!
ทำไมพวกนายทั้งหมดไม่ช่วยทอมทำความสะอาดล่ะ
<laughs> Uh-huh.
Yo-ho!
อันสุดท้าย
Ho ho ho! Hey, hey! Ho!
Hmm.
Ah! Ho! Huh?
Hmm.
หลบเร็ว
Oh.
โอ้ทอม
Ah!
นายเป็นตัวพ่อเรื่องแกล้งคนอื่นเลยนะขอให้อร่อยกับของว่างนะทุกคน ว้าวทอมนายกำลังบินอยู่เหรอ
Oh! Obotora tanimiata.
เออเออเขาขี้ โกง
Ha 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 ha! Mapakastara. Ha! Huh?
สวัสดีเจ้าหนูมีอะไรเหรอ
Mm.
Ah.
Hmm.
Ba. Ba ba. Ah ba.
ดูเหมือนว่าเธอก็อยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่ด้วยเหมือนกัน ทอเหรอทำได้ไหมทอม
Hmm. Mm. Hey, hey.
นายสร้างค้อนวิเศษ ว้าว เธอดูยอดเยี่ยมมากเลย เร็วเข้าทอม เบบี้ทอพร้อมจะออกไปลองแล้ว สวัสดีเบบี้สไปเดอร์แมน ตอนนี้เธอทั้งคู่คือซูเปอร์ฮีโร่แล้ว
Oh.
โอ้ไม่ เจอรี่ติดอยู่ในกองหินก้อนใหญ่ นายไม่รู้ว่าจะเอาเขาออกมายังไงงั้นเหรอ
Mabala.
บางทีเบบี้ทอสามารถใช้ค้อนของเขาทำลายหินได้นะ
Haha.
Ah.
ทำได้ดีมาก
Yay! Mm.
ลาก่อนนะเจอรี่
Ho ho.
ว้าวหงายหลังไปเลยนะเบบี้ทอ มีอะไรเหรอทอม
Ah.
นายกำลังกังวลเกี่ยวกับพลังของเบบี้ทองั้นเหรอ
Mabadada. Salamalada. Oh.
นายควรจะรีบตามเขาไปนะ
Mm-hmm. Tamanara. Ah. Wow. Ha.
สวัสดีแครี่ เธอโอเคหรือเปล่า
Balabo. Do.
โอ้ไม่ เครื่องทำไอศกรีมของเธอทำงานผิดปกติ เธอคิดว่าระบบไฟฟ้าในเมืองมีปัญหางั้นเหรอ
Oh.
เร็วเข้าทอม มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น
Sa pada.
ดูสิทุกคน พลังงานคริสตัลหมดแล้ว
Huh? Maboto sotono mabala.
เธอรู้ว่าต้องทำไงเหรอเบบี้ทอ เธอต้องการชาร์จพลังให้คริสตัลด้วยพลังงานของเธอใช่ไหม ก็อาจจะได้ผลนะ เดี๋ยวก่อน ระวัง โอ้ไม่นะ เบบี้ทอทำท่อพลังงานหลักพัง ตอนนี้ทั้งเมืองไม่มีไฟฟ้าใช้แล้ว เธอควบคุมค้อนของเธอไม่ได้แล้วใช่ไหม เบบี้ทอ ไม่ต้องห่วง ทอมจะหาทางแก้ไขเอง
Mabatsa.
มันคืออะไรหรอ
Huh?
ปืนกาวเพื่อใช้ซ่อมท่อ เยี่ยม
Uh, hey, hey.
ได้ซ่อมได้แล้ว
Mabasa, sto.
แต่คริสตัลยังจำเป็นต้องชาร์จพลังงาน ใช่ไหมแครี่
Hey, hey. Kasana mata.
นายต้องการให้เบบี้ทอใช้พลังของเขาอีกครั้งหนึ่งงั้นเหรอ
Ah.
เธอกลัวเหรอ ไม่ต้องห่วง ทอมจะช่วยเธอเองนะ
Malarasana. Mm-hmm.
สำเร็จ ดูสิเบบี้ทอเธอแค่ต้องใช้ความระมัดระวังแค่นั้นเอง มันทำงานแล้วใช่ไหมแครี่ เป็นทีมเวิร์กที่ดีมากเลยทุกคน สวัสดีทอมกำลังมีความสุขกับซัมเมอร์เลยใช่ไหม แครี่เหมือนจะมีปัญหาบางอย่าง นายควรจะกลับไปเช็คดูที่บ้านนะ เธออยากจะอยู่บนน้ำเหรอ ทอมช่วยได้นะ
Mm-hmm.
สวยมากเลย
<laughs>
ออกไปลองดูกันดีกว่า
Hey, hey.
มันใช้ยังไง
Oh.
สกีควบคุมด้วยระบบคำสั่งเสียง
Mm-hmm.
เช่น ความเร็วปกติ
Uh-huh.
หรือความเร็วสูงสุด สวัสดี ได้อยากจะแข่งด้วยไหม ใครไปถึงที่ปลายคลองก่อนเป็นผู้ชนะนะ เข้าที่ ไป ไปเลยแครี่
Yay!
อย่ากลัวแครี่ ระวัง แดนออกไป เร็ว แดน แครี่กระโดด ว้าว ได้ตามเธอไม่ทันหรอก
Oh.
ไทย อืม
นายกำลังใช้ทางลัด ฉลาดมาก
เฮ้
แครี่ ค่อยๆพูดคำสั่งกับสกี
อ้อ
มันจำเสียงปกติของเธอได้ อย่าตื่นตระหนก โอ้ไม่
อ้อ <coughs> อ้อ Oh. Huh. Huh?
จะสร้าง สิ่งประดิษฐ์ชิ้นใหม่เหรอ
Ho ho ho. Uh-huh.
รังสีแช่แข็ง
Hey hey.
ถ้านายไม่ระวัง นายจะแช่แข็งทั้งเมืองเลยนะ
Ha. Uh.
ระวัง สำเร็จ ทอม นายคือฮีโร่เลย
Mm-hmm. Ha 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 ha. Ho ho.
ใครกำลังแข่งกันอยู่
Yay!
วอเตอร์ พร้อมด้วยสกีน้ำกับเจอรี่นั่นเอง
Ha ha.
เอาเลยวอเตอร์
Yay! Ha ha!
สวัสดีทอม ว้าว ดูเหมือนนายจะมีความสามารถทางด้านฟุตบอลนะ
Ho ho ho.
ไม่มีผู้รักษาประตูคนไหนจะหยุดชัยชนะของนายได้เลย ฮ่าฮ่าไงเบน ดูอารมณ์ไม่ดีเลย เกิดอะไรขึ้นเหรอ
Hey, Nemo no, Nemo no, Nemo no.
โอ้โอเค ทอมจะตรวจดูนะ เอาละมาดูกัน เบนกำลังแข่งรถกับเจอรี่ที่สนาม แต่เขาแพ้อีกแล้ว
Wow.
ทุกครั้งที่เขาแข่งกับเจอรี่แล้วแพ้ เบนก็จะห่อเหี่ยวทุกที นายทำอะไรได้บ้างไหมทอม
Hmm.
เบนจะเอาชนะเจอรี่ได้ยังไงกันนะ อืม
Masanata.
เป็นไอเดียที่ดีทอม
Ha.
เบน ทอมช่วยนายได้ ใช้เครื่องมือพิเศษของนายเลยทอม
Mm.
ล้อรถแข่งพวกนี้เหรอเบน
Ha.
มันดูเยี่ยมมากเลย ว้าวมันใส่ได้พอดีเลย นายควรไปลองข้างนอกนะ เอาล่ะเบนก่อนอื่น
Uh-huh.
ก่อนที่จะเริ่มฝึก จำไว้ว่าต้องระมัดระวังนะ ล้อพวกนี้ไม่เคยถูกทดสอบมาก่อนโอเคนะ
Uh-huh.
ดูสิเบนเจอรี่อยู่นั่นโชว์เขาหน่อยว่านายมีอะไรดี เจอรี่นี่ไม่ใช่สิ่งที่นายคาดเอาไว้ใช่ไหมล่ะ
Uh-oh.
ว้าวเหลือเชื่อไปเลยเบนวิ่งต่อไปเจอรี่ลับสายตาหายไปแล้ว
What? Huh? Tonka.
เย้
<laughs>
เสียงอะไรแปลกๆเบน
Uh.
Oh.
ระวังด้วยนะมีบางอย่างไม่ปกติ เอาละเบนหยุดได้แล้ว นายขับรถเร็วไปแล้วนะว่าไหม
Ah.
นายหยุดไม่ได้เหรอ
Tonka, Tonka.
ทอมเบนต้องการความช่วยเหลือ
Oh. Huh?
เบนหยุดไม่ได้ เขาถูกล้อควบคุมแทน
Oh.
ทอมนายต้องรีบทำอะไรสักอย่าง
Ah. Whoa.
ระวัง เบนกำลังมาทางนี้ นายต้องหลบไปทอม หลบไป ล้อของเบนมีพลังมากเกินไป
Mm.
เอาล่ะทอม
Ha.
มาดูว่านายทำอะไรได้บ้าง ว้าว ปืนกาว มันเยี่ยมไปเลย ลองดูเลยทอม เตรียมพร้อมไว้ เบนกำลังมาแล้ว
Uh.
นับหนึ่งถึงสาม หนึ่ง สอง สาม เย้ นายหยุดเขาได้แล้ว ทำได้ดีมาก ไม่ต้องห่วงนะเบน ล้อเดิมของนายจะถูกใส่กลับในไม่ช้า
Hey!
ดีใจไหมที่ใส่ล้อเดิมกลับมาแล้วเบน
Hey!
ไม่ต้องเสียใจเบน อย่างน้อยนายก็คุมล้อของนายได้แล้วตอนนี้
Huh?
อ้าว ดูเหมือนเจอรี่ต้องการคนช่วยเข็นท่อนไม้นะ
Uh-huh.
ทำได้ดีมากเบน ขอบคุณนะ เห็นไหม นายอาจจะไม่เร็วเท่าเจอรี่ แต่นายแข็งแรงกว่านะ เจอรี่ อย่างน้อยนายก็ได้บทเรียน มันเป็นเรื่องของเวลาที่นายได้ใช้ร่วมกันกับเพื่อนๆของนายต่างหาก